สวัสดีครับพี่น้อง ฝนมาแล้วบ้านทุ่งครับ กับบรรยากาศ มืดตึ๊บ ฝนลงเม็ดแล้ว เจ้าแม่ไส้กรอกครับผม วันนี้เราจะเอาไปแจก ได้จักไม้ละแม่ 50 กว่าบ่
เกือบ 70
โอ้ เหยียบ 70 ไม้ครับผม กับพี่หญิงแม่นบ่
จ้า
พี่หญิง
วันเกิดลูกสาว
วันเกิดลูกสาวก็ขอให้ลูกสาวเรามีสุขภาพ เรียนหนังสือเก่งๆ เป็นคนดีของสังคม เป็นคนดีของพ่อของแม่ เพิ่นว่าวันเกิดลูกเลยซอยอุดหนุนไส้กรอกไปแจกผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านแหน่ว่าซั่น ให้แพรวาเป็นจัดการให้ ก็ซอยอุดหนุนแพรวานำนั่นละ แต่ว่าแพรวาก็เฮ็ด เขาเอิ้นว่าสมทบบุญนำเนาะ อ่ะ นี่ เอา อีหล่าน้อยนอน มาแล้วพี่น้อง อ่ะ ตาหน่อยดังไฟให้แพรวาแล้วครับผม เดี๋ยวสิย่าง ย่างก็จังใส่ถุง ฝนเซาพุ้นล่ะพี่น้อง ฝนเซาพุ้นล่ะจังสิไปแจกครับผม เอ้ย ฝนแฮงครับ ฝนดีครับ เป็นยังไงพี่น้อง แฮงบ่ แฮงบ่ น้ำจนท่วมพุ้นละ อุ้ย สะใจเลย เย็นสบายครับผม เดี๋ยวจังสิย่างครับ อ่ะหยุดเรียบร้อยพี่น้อง ตกค่าเดียวครับผมแต่ว่าตกแห้งอยู่ อ่ะ ตาหน่อยก็ เริ่มย่างแล้ว ยับเตาเข้ามาสักหน่อยพี่น้อง หอมหอม เดี๋ยวไปแจกพี่ๆป้าๆน้าๆอาๆคุณยายคุณปู่คุณย่าทุกคนได้กินนะครับ ก่อนเที่ยงได้กินแน่นอน ฝนก็หยุดแล้ว อ่ะเดี๋ยวตาหน่อยขอตัวย่างแป๊บนึงครับผมแล้วสิแต่งเป็นชุดเนาะ แล้วสิแต่งเป็นชุดชุด ใส่ผัก ใส่บักพริกให้เพิ่นกับแก้มเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะมาเมืองตอนตาหน่อยย่างสุกแล้วกันครับ อ่ะแพรว่ากะสิ แพ็คใส่ถุงใส่ถุงถุงละ2ไม้บ่แม่
จ้า
ครับ เดี๋ยวก็ ฝนหยุดตกพอดี เฮ็ดหยังลูกอย่าอมเด้อ
ฝนตกแห้งหลายพี่น้อง
ฝนตกแห้งครับ
ว่าสิไปแจกก็อันนั้นละมันก็เลย ฝนตก
ใส่ถุงใส่ถุงถุงละ2ไม้ แต่เหยียบ70นี่ครับ
แจกเอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง
เสียวรถใหญ่ไป เอารถใหญ่หรือรถน้อยแม่
รถได้ก็ได้เอารถน้อยก็ได้ใส่ถุง
ฮะ
ใส่นี่ เดี๋ยวแม่เฮ็ดเอง
เออโอเค อ่ะ
จังรถแม่
นี่ <laughs> ทำอะไร ออกมานี่
นี่นี่นี่ถอย
จับทาน เล่นทานอย่าไปเล่นหลายทาน อ่ะ เตรียมผักเตรียมนี่เป็นชุดๆพี่น้อง กับประมาณนี้ละเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณ คุณหญิง
จ้า
ที่ซอยอุดหนุนพี่หญิง ที่ซอยอุดหนุน ไส้กรอก แล้วก็เพิ่นก็ว่าไปแจกวันเกิดลูกเพิ่นครับผมเนาะ เดี๋ยวตาหน่อยกับแพรว่าก็สิไปแจกตาม ประสงค์ของเพิ่น นี่ล่ะ ให้เพิ่นได้บุญได้กุศลแจกผู้เฒ่านำบ้าน แจกหมดละผู้เฒ่าผู้แก่ผู้หนุ่มผู้สาว ไปเดี๋ยวตาหน่อยกับแพรว่าขอตัวเข้าไปในบ้านก่อนฝนตกถนนจืด
จ้า
จักสิขี่มอไซค์เข้าไปหรือสิขี่ยันได้ขี่มอไซค์อยู่เพราะว่าถนนมันเละ ถ้าขี่รถไง มันสิจืนโพด ขี้คร้านล้างเมื่อเถาะ
เดี๋ยวเมียสิจมอีก
เดี๋ยวเมียสิจมอีก ไปก่อนครับ เดี๋ยวจึงไปพอกันเก็บบรรยากาศนิดๆหน่อยๆให้เมืองเด้อพี่น้อง มา พิมพ์มาหาน้อง มาแจกของครับผม แจกปูกับยาก่อน เอาไส้กรอก
ว้า อันนี้เนี่ยผู้อยากมันก็ดีโอ้โห
ยาไปใส่ล่ะ
แม่
พิมพ์มาเอาไส้กรอกแม่
มาเอาแม่พี่
มาเอาเร็วๆยายหน่อยสิไปแจกในบ้านเด้อ มาเอา
แค่มึงเอามาแจกเลย เอ้ยแค่ว่าพออยากว่าน กับอีนวลว่าแกงไปแล้วพอไปแกงแล้วนี่
นี่จะไปแจกใส่กรอกมัน
หุ่นยากำลังกุกกุกกุกกวนอยู่พุ่น ไป เดี๋ยวไปแจก เอากุญแจกุญแจห้อง
ไปเปิด ไปเปิดให้น้อง
เฮ้ยน้องอยู่นี่ละค่าเดียว ไป
บอกแม่มิแม่ดีน้อง
เอาใส่กรอกอยู่บ่
แจก
เอาใส่กรอกบ่คอยเอาไปแจก เอาเอา
โอ้ยเอาเขามาเอาวะนี่เดี๋ยวมาแจกเพื่อนนึงเอาก็มาเอา
เพื่อนเดี๋ยวพี่น้องครูเพื่อนเอาหยิบเอา เอาแล้ว เอาแล้ว
นี่อยู่กับแย่ค่าเดียวเด้อเดี๋ยวพ่อไปแจกใส่กรอกก่อน
ของลุงไหนของลุงไหนเอาหอยไว้พุ่นแล้ว ลงมาหากล้วยก่อนเออ
ไปะพี่น้องไปหาแจกใส่กรอกครับผม อาจสิสั้นๆในเด้อ อะ แจกปูกับยาแล้ว
มาแล้ว
ไป แม่นุชอยู่บ่ นั่นเพิ่นกินเขาวอยู่น่ะ เอาใส่กรอกมาขาย หยิบเอา นี่นี่จักอันก็หยิบรถ กินข้าวกับหยังล่ะ เออเออเอาเลย
อัน FC เพิ่นอัน
เฮ็ดบุญ
เฮ็ดบุญ
ไป โอ้ เพิ่นเลี้ยงไก่ตีด้วยนี่ โอ้ นกเขา นกเขาคือเหงาแท้ ไป เออ นกเขาบ่แม่นนกเฮา นี่ ยายน้อย นี่
เป็นไง
เป็นยังไง เอา แม่ไก่มาเอาไส้กรอกไปกิน <laughs> เอาไว้ยายนำ หาแจกนำญาติพี่น้อง แล้วหยิบเลย เอาไว้ให้ยายนำเนี่ย เอาอีก งานไปแจกต่อครับ นี่ พ่อใหญ่เอ
จ้า จ้า เอา มาเอา
ยายสัว มาเอาไส้กรอก ยายสัว มาเอาไส้กรอก มาเอาไส้กรอก อยู่หน้าฝนบ่ตกเด้
ไปแจก ยายสัว เอาไส้กรอกจ้า
บ่มีฝนเด้ ฝนมาตกจะอยู่ในบ้านเนาะ <laughs> แจกพี่แจกน้องครับผม แจกยายแจกหมดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ขึ้น ย่างเอาบ่ รถใหญ่มาบ่ได้ เออ ขี้คร้านล้าง ยายไปใส่วะยาย ยายไปใส่วะยาย ยายไปกรุงเทพฯ ซะบ่ โอ้ เอาไส้กรอก ได้ ได้ หยิบเลย เออ หยิบเลย เออ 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 เอาไปให้เพิ่นโลด เออ ไปให้ยายแอ๋ว ครับ อ่ะ พี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละครับผม แจกพี่แจกน้อง นี่แหละ คนละถุงสองถุง เพิ่นแล้ว <laughs> ครับ เอาไปให้อีแม่นะพุ่น เหลือจักชุด เออ เอาไปให้แม่ อีแม่ แม่นี่ครับ ไปต่อครับ เออ ให้แม่นี่นำครับ อีแม่นาง ไส้กรอกแม่ เอาไส้กรอกมาแจก
จ้า มาไส้กรอกจ้า
แจกซื้อ ครับ คุณ อีแม่นาง มาเอาแม่ ไปก่อนครับผม ครับ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับผมที่ติดตาม สวัสดีครับ